สวัสดีครับ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องบัดนี้ เคยเห็นบ่ ไผบ่เคยเห็นนี่ครับ <laughs> อันคัดแยกเอาครับพี่น้อง ใส่รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวคัดแยก นี่ก็สิเป็นตัวลำเลียงครับผม ที่เม็ดข้าวใส่นี่มันก็สิไหลลงตะแกรงรถเกี่ยวครับ เอาละ ที่ประมาณนะครับผม ใส่เป็นรุ่น DC 93 ครับ <laughs> ที่แรกที่เดียวครับ น่าจะไม่มีใครทำครับแบบนี้ แม่นบ่พ่อเอา <laughs> คือสิถึกใจคักเนาะ ได้แนวอันฮ้อนข้าวใหม่ <laughs> ฝนก็สิฮ่ำแล้วพี่น้อง มันตกอยู่หมู่บ้านหนึ่งครับ บ้านโนนแดง เฒ่าแก่เพิ่นว่าขี้เมฆกำลังไหลมา มันฟ้าวเด้อว่าซั่น เลยสิพากันกู้ข้าวครับ ไอ้ดอกหญ้ามันหลายครับ ก็เลยสิฮ้อน นี่ครับ หญ้าหลาย สิฮ้อนเอาแต่ไอ้เม็ดตรงๆ มัน ทดลองไปแล้วครับเทื่อหนึ่งแล้วว่างั้นนะ ถือว่าได้ผลเติบหนึ่งหมดละ ได้ผลดีอยู่ นี่ครับ เม็ดข้าวที่ว่าผ่านอยู่ สะอาดดีอยู่ เหลือแต่เม็ดข้าวที่มันเต็มๆ ครับ เม็ดเต็มๆ เพราะว่าตากแห้งแล้วมันบ่ได้เร่งเครื่องแฮงครับ เร่งประมาณรอบ 1,000 2,000 ครับ ประมาณ 2,000 บ่ถึง 2,000 ปานใดดอก เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ทดสอบ <laughs> ที่นี่ที่เดียวครับ น่าจะไม่มีใครทำอีกแล้ว โอ้ น้ำมันเบิดเลย เร่งแค่เสียงเตือนมันหายครับ นี่เสียงเตือนหายครับพ่อครับ ผ่อนซอสลงจักหน่อย ถ้าเฮาเปิดลมเอา บ่ได้เร่งแฮงครับ น้ำมันบ่กินหยัง เดี๋ยวจะให้เพิ่นกวดข้าวก่อนจังซี่เด้ ให้เพิ่นถ่ายให้เบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวเอาคู่ใหม่เลย เดี๋ยวค่อยอันนี้ลงไป มันก็สิลงไปเรื่อยครับ นี่ โอ้ เดี๋ยว <laughs> สาดลงไปเลย เออ นั่นแล้ว เออ เขาโห่นี่เพิ่นละ มือใหม่ครับ มือใหม่ เอามาใส่อีกหลายๆ ยาวเลยครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางใน เข้ายกสังกะสีเอา โอ้ แนมบ่เห็นพี่น้อง <laughs> แจ๋วเลย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวขึ้นตู้ครับ ถ้ากะเท บ่ต้องเทหนาแฮง เทไปเรื่อยๆ ครับ เทื่อละคุ เทื่อละคุ นะครับ ประมาณนี้ นี่ล่ะ บ่เห็นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแกบ ไปเบิ่งแกบ เดี๋ยวให้พนักงานเฮาใส่เข้ามาก่อน เพิ่นบ่ได้เทใส่อยู่ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาเลย เอ้ย นี่ก็ไหลออกนี่ครับ นี่ก็สิมีแต่แกบครับพี่น้อง ผมเบิ่งข้างเราหันมีแต่แกบ ถ้าบ่ได้เร่งออกเครื่อง มีแกบ มีหญ้าหลายแฮง ดอกหญ้าก็ออกหลายครับ ผ่านอยู่ เพราะว่าข้าวมันตากแห้งเรียบร้อยแล้ว เอา เดี๋ยวไปซอยกันให้มันแล้วกัน โอ้ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย เร่งประมาณนี้พอดีครับ ไม่ต้องเร่งแรง เดี๋ยวข้าวสิออก ครับผมเปิดลมเอา <laughs> เรียบร้อยครับ ฝนมาพอดี เห็นบ่พี่น้อง เม็ดฝนนะครับ ฝนมาพอดี แต่ยังสอบบ่หัวครับ อยู่ในกลุ่ม <laughs> เนี่ยที่ 2 ไร่พี่น้อง ข้าวบ่งามครับปีนี้ มีแต่หญ้าเลย ตัดสินใจตากเทิงรถ ก็บ่ว่าเทิงรถดอกครับ หม่องใดก็เฮ็ดได้คือกันละ ตากแล้วก็มาห่อนครับ ไผสิเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง แนะนำให้ทำได้ครับ ได้ผลครับ ได้ผล ข้าวไม่ออกหรอก เพียงเราต้องปรับตั้ง ลมตั้งอะไรให้มันพอดีพองามครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวแห้ง ยังดอก ข้าวแห้งแล้วบ่คือข้าวน้ำครับพี่น้อง บ่คือข้าวน้ำ ข้าวน้ำนม น้ำหนักมันต่างกันครับ ที่จะเหลืออีหลีกะ เหลือแต่พวกข้าวดีครับผม ข้าวตรง บ้านเฮาเอิ้นข้าวตรง ข้าวหมากกลางมันน่ะก็เหลืออยู่ เหลือแต่เฮาสิปรับเอา มักสะอาด มักหน่อย มักหลายครับ เฮาปิดเปิดตะแกรงได้ รถคูโบต้าเขาเฮ็ดมาให้ปิดเปิดได้ครับ มักสะอาดหน่อย สะอาดหลาย มักได้หลายได้หน่อย หรือว่าสิมักเอาไป ยามเอาไปขายก็ คือผมสิถามเจ้าของนาตลอดครับ เวลาไปเกี่ยว ว่าเจ้าของนานี่มักข้าวงาม มักข้าวงาม ข้าวงาม หรือได้แกลบหน่อย มักบ่ มักพวกหมากกลางมันสิออกแหน่จักหน่อย หรือมักแบบได้หลาย พวกเฟือง ตอนเฟืองพวกหยังลงเบิดนะพี่น้อง ปรับให้ได้ครับ ผมสิถามทุกแปลงเลยก่อนสิลง เอาแบบใด ลางคนก็บ่มักครับ มักแบบสะอาด เพราะว่าเขาไปตากกินแล้วมันสีงาม ข้าวสีงาม ตากแล้วมันก็เอาไปสีกินมันก็งามพี่น้อง กินแซ่บกินนัว แล้วแต่เฮือน แล้วแต่บุคคลมักครับตัวนี้ ลางคนเอาไปขายก็เน้นปริมาณจำนวน มีเฟืองมีหยังที่เขาบ่หักบ่ตี เอาไปขายก็ได้ ก็เอาไปขายไป ก็ปรับให้ได้ครับพี่น้อง ครับ ก่อนสิลงผมถามทุกแปลงครับ ปรับให้ทุกแปลงเลย ประมาณนี้ครับ การดำรงอาชีพรถเกี่ยว ทุกอาชีพแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รถคีบ รถแมคโคร มันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ ข้อควรนะครับ มันมีข้อควรของมัน ทุกอาชีพทุกรุ่นของรถนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม